สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องพงหกหกหกนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำเหรียญ ที่เก็บสะสมไว้นะครับเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกปีพศสองพัน ห้าร้อยสามสิบเก้านะครับของรัชกาลที่เก้า นะครับก็ แนะนำกันเลยนะครับก็คือเหรียญ กาญจนาภิเษกนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับอันนี้เหรียญบาทเหรียญหนึ่งบาทนะครับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับ นี่เป็นเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับเหรียญกาญจนา เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ นี่เหรียญนะห้าสิบสตางค์นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เหรียญกาญจนาภิเษกนะครับห้าสิบปี นะครับ นี่เหรียญห้าบาทครับ กาญจนาภิเษกนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับหากนักสะสมท่านใดที่ชื่นชอบนะครับอยากได้ ไปสะสมนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง ศูนย์ หก สี่ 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 นะครับ โทรเข้ามาพูดคุยกัน นะครับอันนี้เหรียญกาญจนาปีสองห้าสามเก้าเหมือนกันครับเหรียญยี่สิบบาทนะครับ รอบห้าสิบปีนะครับ ไปเป็นเหรียญสองบาทนะครับ ปีสองห้าสามเก้า อันนี้ก็เหรียญสองบาทนะครับแต่เป็นเหรียญที่ระลึกนะ เหรียญที่เก็บสะสมนะครับ ฉลอง จำพรรษาหกสิบพรรษานะครับ ปีสองห้าสามสิบ เหรียญสองบาทนะครับของรัชกาลที่เก้า นะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลังตาแผ่นดินนะครับ เหรียญสองบาทเหมือนกันครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญสองบาทเหมือนกันนะครับ ร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชนะครับ นะครับหากท่านใดที่ชื่นชมชมแล้วชื่นชอบนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับนะก็ขอฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ